สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน วันนี้อุ๊ชิตับจะพาพ่อแม่พี่น้องนี่ครับมาพามาชมควายเล่นน้ำครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ นี่มาดูควายเล่นน้ำนี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านนอกคอกนา นี่ครับกับโบหินร้างนี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ดูตัวนี้ดิ อืมเอามุดน้ำไปแล้วครับ <laughs> เห็นแต่เขา <laughs> นะเห็นแต่เขาครับเอา เอามุดน้ำไปแล้วครับเนี่ยเห็นแต่เขาเอาโอ้อึดดีเหมือนกันนะครับเนี่ยนะเอาโผล่มาแล้วครับ <laughs> นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศหาชมยากครับ ตัวนี้ก็เป็นควายเผือก นี่ครับควายเผือกโอ้ นี่ก็ต้นอะไรนี่ต้นมะกอกครับมะกอกตำส้มตำนี่ครับโอ้หนูพี่น้อง ดูหนูลูกมันเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับ ลูกกำลังออกลูก มะกอกขายส้มตำนี่แหละครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ป๊าด ควายเผือกตัวนี้ <laughs> ได้ออกกล้องครับดูมองกล้องใหญ่เลย นี่ครับนู่นฝูงนู่นก็ อ่าพี่น้อง ป๊าดดูเล่นน้ำกันสบายใจเฉิด นู่นก็มีครับนู่นลูกควายเผือก ป๊าด นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ่อหินร้าง นี่ครับ อยู่บ้านนอกคอกนานี่ครับใครดูแล้วก็ชวนคิดถึงบ้าน ก็เดี๋ยวมีโอกาสจะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องนี่ครับบรรยากาศ พามาชม ควายเล่นน้ำ <laughs> โอเคครับก็ขออนุญาต สวัสดี นี่ครับ นะ มีร้องง่อยอีกแล้วนี่ครับ นี่นะ